สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอรีนกิกินะคะ ในวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวสวนแบงค์เบญจมาศที่จังหวัดอุดรธานีณบ้านห้วยสำราญนั่นเองค่ะ ซึ่งสวนแบงค์นี้ก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในอุดรธานีเลย ใหญ่ที่สุดแล้วแหละเท่าที่เรา survey มา ก็คือมาสวนเดียวคุ้มราคาเข้า 40 บาท เห็นไหมมันจะมีดอกไม้หลายสี มีสีชมพู ข้างหลังนี่คือน่าจะตายไปแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นสีขาว ตรงนู้นก็เป็นสีม่วงๆอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปให้ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า วันนี้มากับเพื่อนบอกแนะนำเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนนานๆได้เจอ อยู่ใกล้กันแต่ว่า โอ้ย2 ปีเจอกันทีมั้งเนี่ย โอเคโอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศของสวนแบงค์เบญจมาศนะเห็นไหม มันใหญ่มากเลยนะ มันมีดอกไม้แบบหลายสีมากเลย ค่าเข้าก็คือ คนละ 40 บาท ใช้เป็นส่วนลดน้ำได้ด้วย อารมณ์แบบ ถ้าซื้อน้ำหนึ่งแก้วก็ลด 10 บาทอะไรเงี้ย นี่ ก็จะมีดอกไม้ colorful มากเลยตรงนี้ แต่วันนี้แดดค่อนข้างแรงแล้วนะทานตะวันเหี่ยวจังเลยลูก มันน่าก่อนหน้านี้มันน่าจะสวยกว่านี้เห็นเพื่อนมาถ่าย เพราะแต่มันมีดอกสวยๆอยู่ แล้วมันก็มีตรงนู้น ให้ฉันถ่ายตรงนู้นหน่อยเธอ นี่นี่นี่ก็มีตรงนี้ มีเป็นกระเช้า มีเป็นคาเฟ่ อัน เราต้องไปเดินฝั่งนู้นนะเนี่ย ทานตะวัน โอ้ ตอนเรามาตอนแรกตรงนั้นน่ะ มันจะมีดอกไม้เต็มเลย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วดอกไม้ ใหญ่อยู่นะ ก็คือมาหนึ่งสวนก็จะมีดอกไม้สีม่วง สีขาว สีม่วงอีกแบบหนึ่ง สีม่วง สีขาว แล้วก็มีดอกทานตะวัน ก็ไม่ต้องไปเชียงใหม่ แต่ว่าก็ไปมาแล้ว ไปถ่ายสีม่วงก่อนปะ สีม่วงสวยสุด ตอนนี้คิดว่ารู้สึกว่าสีม่วงนั้นสวยสุดละ
มันเป็นสีชมพูอ่ะ
เอาเพื่อนบอกเป็นสีชมพูนี่บอกเป็นสีม่วง
สีม่วงอยู่ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่สีม่วงเหรอ มันเป็นสีชมพู
สีชมพูไง อันนั้นสีม่วง
เอาเหรอ
ใช่
มันก็ม่วงนะ ม่วงม่วงชมพูชมพู นี่ก็จะเป็นสวนแรกที่เรามาถ่าย
เข้าไปทางนี้เลย
เอาเพื่อนบอกให้เข้าไป โอเค โอเคค่ะ อย่าไปถ่ายรูปกันนะนี่ก็จะเป็น
ใช่เลยอ่ะ
ดอกไม้สีขาวและก็สีม่วง นะคะ อันนี้คือรอเกิดหรือรอตายเนี่ย รอเกิดใช่ไหม เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเป็นไงคะเพื่อน เป็นไงคะ มากอันใดมากดอกอันใดมาเธอไม่อยู่ทางนี่ หุ่นว่ายเนาะไม่ยิ่งสองคน หรือว่าฉันวุ่นวายอยู่เดียว
แกนั่นล่ะวุ่นวายอยู่ผู้เดียว
ต้องใส่ซับไหมเนี่ย กูต้องใส่ซับให้คนอื่น
บ่ ต้องไปใส่ดอกบ่เป็นหยัง
ว่าต้องใส่ซับว่าเป็นอย่างเขาจะเข้าใจอยู่เนาะ
แม่นๆเห็นว่าเข้าใจก็เด้อเด้อไปโลด
เออ เอา
<laughs> เด้ออีหยังวะ
สิกินบ่น้ำก็คือว่าโอ้ยก็คือว่าไอ้ในบัตรน่ะ40 บาทใช่ไหมมันมีส่วนลดน้ำอยู่10 บาท1ใบต่อ1แก้ว ใช่ไหมคะสมมติน้ำ50เราก็จะได้ในราคา40 บาท
40 บาท
แล้วจะกินไหม กินบ่
ไปชิมดูหน่อยไปไหนๆก็มาละ
ไปชิมดูหน่อยไปไหนๆก็มาแล้วโอเคเดี๋ยวไปซื้อน้ำหน่อยคือร้อนมากตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงได้มั้งคือแบบ
แดดร้อนมาก
รูปเหมือนหนาวมากแต่ ความจริงคือร้อนมาก
แต่งตัวมากันแดดมาก
แต่งตัวกันแดดไม่ได้แต่งตัวกันหนาวนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปกินน้ำกันนะสำหรับใครที่ อยากมาถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ก็มาถ่ายได้นะคะที่สวนแบงเบญจมาศนะ อยากถ่ายกับทันตะวันอยู่นะเดี๋ยวค่อยถ่ายไม่ใช่ฉันอยากถ่ายกับทันตะวันดอกนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปทันตะวันกัน ดอกเดียว 2-3 ลูก 4-5 ลูกพอ
ไม่น่าจะ
ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันโอเค
มันไม่น่าจะใช่4-5 ลูกอะค่ะ <laughs> มันน่าจะมากกว่านั้น
<laughs> ปิดคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ ชื่นชอบวิดีโอนี้ ชื่นชอบช่องนี้ชื่นชอบดิฉันหรือไม่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย มาเด้อมาเด้อไป